สวัสดีครับ KAIveravich ครับนี่วันนี้มาเจอ Lab71 นี่นะครับนี่ Lab71 สีสวยซะด้วยนะครับ Cannondale นี่เป็นไงล่ะ สีสันนี่ยอมให้ Cannondale จริงๆครับ ไปเดี๋ยวเรามาไล่ดู อะไรกันดีกว่านะครับ ดูละเอียด นี่ดูละเอียด
เดี๋ยวเรายกก่อนน้ำหนักเท่าไหร่พี่
ชุดเฮนโมโม่ด้วยโมโม่ดีไซน์ พี่นุว่าเท่าไหร่พี่นุว่าเท่าไหร่
เอาต้องเอากระติกน้ำออก
พี่นุว่าเท่าไหร่
9เฮ้ ได้ก่อน
โอ้โหงานได้7 ต้น
เนาะ6ก็ผมรู้สึกว่ารถผมจะเบากว่านี้
เบาอยู่เบาอยู่นี่ เจ้าของ SL8 นะครับบอกว่าคันนี้เบาอยู่ ไม่รู้คันไหนเบากว่ากันนะครับ SL8 คันนั้นก็ยังไม่ได้ถ่ายนะเฮ้ยถ่ายยังวะ ถ่ายแล้วมั้ง เห็นโมโม่ดีไซน์ ล้อ NV 4.5 หน้าหลังเท่ากันป่าวะ หน้าหลังเท่ากันนะครับ โอเค เป็นดูเลตไฟฟ้า จานปั่นเป็นโรเตอร์นะครับขาก็เป็นโรเตอร์นะข้างนี้ไม่มีวัด เป็น นี่หรือว่าบันไดมันเป็นวัดปาหูไม่รู้นะ นี่มันเขียนว่าวาหูตรงเนี้ยผมคิดว่าอาจจะเป็นบันไดวัดก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่มีความรู้จริงๆครับ ก็ใครทราบก็ ช่วย คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ตีนผีหลังดูละเอียด กับชุดแต่งขา Ceramic Speed นะครับผม ใบเฟืองนี่ ยาง เป็นคอนติแกนพิกนะโอเค เบาะฟิสิก น่าจะสัก130 140นะครับความกว้าง นี้ไม่ทราบกันตะกี้มันมุมนะมันย้อนแสงนะเดี๋ยวมาดูมุมนี้ก็อาจจะเป็นเงาคนถ่ายบังอยู่ดี ไมกามิน โอ้อันนี้เป็น ขาไมมันเป็น Cannondale เลย เห็นไหม ว้าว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  ดู ซุ้ม ล้อนะครับมีความเหลือของซุ้มล้อ หน้าตาของ ดุม นะ ดุมอะไรก็ไม่รู้ ดิสเบรกนะครับใบหน้าเป็น140นะ140ดูท่อล่าง ความมันเป็น shape นะครับ shape มันจะโค้งอย่างนี้นะ โค้งเนี่ยคล้ายๆตัว U นะเนี่ยแล้วก็มันก็ตัดข้างหลัง มันเป็น U นะครับ U ข้างหน้าแล้วก็ตัดหลังเลย แต่ละค่ายก็จะทำไม่เหมือนกันครับห้องกระโหลกล่างเดี๋ยวผม ด้านล่างกระโหลกมันจะโค้งมนนะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่นิ้วผมลูบๆไปแล้วมือเปื้อนเลยช่างมัน นี่คือเชฟท่อบนนะ ท่อนอนบน มันจะไล่จากคอข้างหน้านะครับเนี่ย ใหญ่มาหาที่หลักอามันก็จะเป็นเล็กนะครับ ส่วนตรงหลักอาเนี่ยบางมาก แต่ว่ามันออกข้างนี้ใหญ่นะครับแต่ว่าฝั่งนี้บางมาก บางจัด ดูดิความบาง เทียบกับนิ้ว เนี่ยใหญ่กว่านิ้วไปนิดเดียวเอง ที่ล็อกล็อกอานอยู่นี่ มันจะบางข้างบนนะ บางตรงเนี้ย แต่ว่าข้างล่างนี่มันจะเป็นแบบดูมันจะเป็น ยังไง <laughs> ครึ่งหนึ่งของข้างบนน่ะ แล้วมันก็จะเล็กมานี่นะครับแต่ว่าความบานมันออก มันบานออกฝั่งนี้นะ นี่เห็นไหม บานออกฝั่งนี้แต่ว่ามันเล็กฝั่งนี้ ออกแบบก็แล้วแต่บริษัทกันไปนะครับแต่ละค่าย ดิสเบรกหลังก็140นะประมาณนี้เลยครับสำหรับ Lab71 Cannondale นะครับ SuperSix Evo นะครับผม คันนี้ค่อนข้างแต่งเต็มเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับโอ้โห ประมาณแบบรถสปอร์ตเลยนะครับผมแต่ข้างหลังไม่ใช่นะ <laughs> คันนั้นไม่ใช่นะ โอเค สำหรับวันนี้โชคดีที่มาเจอนะครับผม นี่เลย Cannondale Lab71 แต่งเต็มชุดแฮนด์โมโม่ผมชอบจริงเลยแฮนด์โมโม่เนี่ย โมโม่ถ้าขายใครเป็นสายแบบ ให้ดูทีสายแบบรถยนต์นะครับรถซิ่งนะครับจะรู้นะ โมโม่ดีไซน์เนี่ย เจ๋งจริงๆโอเค วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ